คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองนะครับควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวยทุกท่าน FC เก่า FC ใหม่ครับ พบกันเช่นเคยครับ กับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ พบกันวันนี้กับในรอบของวันที่ 15 กันยายนนะครับ วันพุธที่ 15 กันยายนเนาะก่อนจะพบแนวทางของวันที่ 15 นะครับ เราไปอัปเดตสรุปผลของวันที่ 14 กันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในรอบวันที่ 14 เนาะนะครับ จะเฮงจะปังไหมมีใครเฮงใครปังมั่งนะครับ ส่วนรอบที่ 14 นั้นนะครับ โดยเฉพาะกิจนะครับบนนะครับ บนมา 3 4 9 โอ้ 3 4 9 นะครับ มายังไง 3 4 9 เนี่ย 4 9 มาเนาะ24 หลุดไปนะครับ น้อยพิเศษมา 251 251 นะครับ 51 ก็มาตัวตรงเนาะ06 06 นี่หลุดไปเลยนะครับจริงๆแอด 06 แอดอยู่นี่นะ กลับใจนาทีสุดท้ายนะครับพลาดเลย ก็หลุดไปนะครับ น้อยปกตินะครับ 159 เนาะ159 59 ก็มาตัวตรงครับ ล่างก็เกินคาด <laughs> พลิกหน้าพลิกหลังมาซะงั้นนะครับนะเลขมีเยอะแยะให้ออกไม่ออก ส่วนนอย VIP เมื่อวานนี้นะครับ หลุดกระจายนะครับ เราหลุดกระจายมา 3 วันแล้วนอย VIP ไม่รู้ติดเอาไหนนะครับ 35 ก็อยู่ตรงนี้ 35 เดี๋ยวอาจารย์เขียนไป 35 นะ นาทีสุดท้ายใส่เป็น 63 ไปเนอะ76 ก็เป็น 75 เมื่อวานเนี่ยหลุดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรไปดูแนวทางครับคนเฮงคนปังก็มีเนาะ แนวทางของรอบวันที่ 15 นะครับ จดไว้แคปไว้นะครับ จะได้นำไปใช้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีเว็บแทงหน่อยเฉพาะกิจนะครับ ทักแชทแอดมินมาได้นะครับ ก็ แอดน่าจะให้ใช้แทนเว็บยูวินนะครับ เพราะว่าอัตรา ต่อรองยังไงก็เหมือนกับยูวินทุกเหมือนกับโทษทีครับให้แทนเว็บรวยเนาะ อัตราการต่อรอง ก็เหมือนกับเว็บเลยครับจ่ายเท่าเว็บรวยเลยนะครับ แต่ยูวินแอดมองว่ามันยังให้เยอะก็อยากให้ FC ก็ยังใช้อยู่นะครับแต่สำหรับคนที่มีรวยก็ถอน ปิดรวยแล้วก็มาสมัครเว็บใหม่เนาะที่เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้นะครับมีทุกหวยนะครับจะได้ร่วมสนุกกับลาวพัฒนาไม่ใช่จะได้ร่วมสนุกกับนอยเฉพาะกิจไม่ใช่หรอกนะครับ อ่ะจบไว้แค่ไว้ FC ใกล้เวลาแล้วจะได้ นำไปใช้อย่างทันท่วงทีนะครับอย่าลืมนะครับตามแต่พอดีอย่าตามจนตัวเองเดือดร้อนเนาะ หวยมีเข้าไม่หลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะครับ ผิดพลาดประการไหนก็อย่าว่ากันนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับถือหวยรวยเบอร์เนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ YouTube ก็ขอให้ถูกหวยรวยทองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เฮงๆมันๆปังๆสวัสดีครับ